เขาจะออกมาจับใครหรือเปล่าผมไม่รู้ ป้ายไฟนี่หันกันมาควับเลยนะเราอ่ะ <laughs> โอเคครับก็ยังไงก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับช่องวันนะครับก็ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วกันโอเคครับขอทิ้งเวทีได้กับกั้งวรากรครับผม
สวัสดีครับป้า มีแรงเยอะมากอย่าลืมเต้นกันนะฮะ มา ยอมยอมกันซะห้ามขัดขืนและยกมืออ่ะห้ามทำหือฉันไม่ปล่อยเธอรอดไปเธอโดนข้อหาฟ้องว่าเธอนั้นหลายใจเธอได้ยินไหมขอให้เข้ามามอบตัวร้องได้ไหม เธอไม่ใครในใจไหม baby I don't wanna hurt you lady ห้ามเธอฝ่าฝืนนะถ้ายอมเชื่อฟังก็ปลอดภัยถ้ายอมทำตามก็จบไปโอ้ come on มาแล้วทางไปไหนห้ามเธอขัดขืนว่า ฉันคงฉันคงต้องจับสักทีนะจับถ้าทางจะปล่อยเอาไว้ลำบากอะ จับยกมือขึ้นมาให้จับว่าดีจับจับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะขังเธอเอาไว้อะขังเธอไว้ในหัวใจมัดใจเธอไว้ ห้ามไม่ให้เธอหนีไปเธอห้ามประกันนะคนเขาหากันวุ่นวายทิ้งให้หลุดไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำไรร้องได้ว่ามา เธอไม่ใครในใจไหม baby ว่า I don't wanna hurt you lady ห้ามเธอฝ่าฝืนนะถ้ายอมเชื่อฟังปลอดภัยถ้ายอมทำตามก็จบไปโอ้ come on มาแล้วทางไปไหนถ้าเธอขัดขืนว่า ฉันคงฉันคงต้องจับอะสักทีนะจับถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะจับยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีซะไม่ยอมเต้นไม่ยอมเต้น โอ้จับฉันคงฉันคงต้องจับช่วยกันร้องคำว่าจับดังๆได้ไหมฮะจับฉันคงฉันคงต้องดังได้อีกดังได้อีกจับยกมือขึ้นมาให้ น่ารักมากข้างบน bye bye ได้นะครับ มามัดให้อยู่ซะ Let's go Come on ไปหาด้านนี้บ้างเดี๋ยวน้อยใจ ระวังนะครับอย่าดันกันนะ ระวังนะครับขอบคุณครับ ขอเช็ค L O V E เธอมีใครในใจไหม baby I don't wanna hurt you lady ห้ามเธอฝ่าฝืนนะถ้าเธอยอมเชื่อฟังก็ปลอดภัยถ้าเธอยอมทำตามก็จบไปโอ้ come on my love ห้ามไปไหนห้ามเธอขัดขืนว่า ฉันขอฉันคงต้องจับสักทีนะ ถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะ ยกมือขึ้นไหมจับด้วยดีซะ หัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ด้านโน้นว่าไงฉันคงฉันคงต้อง สักทีนะ ถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะ ยกมือขึ้นไหมจับด้วยดีซะ หัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะ Yeah. Woo! Hey baby, let's go. ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับผมกั้งวรกรครับ น่ารักมากทุกคนทำท่านี้ใส่นะใครที่ไม่รู้ไม่เป็นไรนะครับ นี่ไม่ใช่แบบว่าโชว์อะไรเล็กๆนะ หัวใจครับผม หัวใจกั้งที่ให้กับชาวหาดใหญ่เนี่ย น่ารักมากมาทุกครั้งอบอุ่นทุกครั้งนะฮะ นี่วันนี้ครับมานะมีอย่างหนึ่งที่อยากถามมากเลย ใครได้ดูรุ่นพี่ Secret Love บ้างครับ ข้างบนว่าไงข้างบนว่าไง นะเอามาข้างบน พี่พอสขี้อ่อยนะระวังนะ เช็ดเหงื่อให้หน่อยเช็ดเหงื่อให้หน่อยอย่างนี้นะ ครับผม ใครอยากดื่มน้ำต่อกันมา เกรงใจขอบคุณครับ ทีนี้ครับที่พูดไปวันนี้นะฮะเพราะว่ามีเพลงหนึ่งครับ กังว่ากังควรเอาน้ำให้น้องจริงๆนะ ขอบคุณครับ จะบอกว่านะครับผมรุ่นพี่ Secret Love นะฮะตอนนี้ดีมากๆก็เลยจะมีซีซั่นสองแล้วนะฮะ ยังไงก็อยากให้ฝากติดตามครับแต่ว่าวันนี้ฮะที่พูดเพลงนี้ขึ้นมาเพราะว่ามีเพลงต่อไปเป็นเพลงจากรุ่นพี่ Secret Love ถ้าใครเคยรู้จักและเคยได้ฟังนะฮะไปร้องด้วยกันครับแอบเพอเจอครับผม ร้องได้ช่วยกันร้องนะมา ข้างบนครับสวัสดีฮะ เมื่อ ขอบคุณครับ ชอบชอบชอบแต่ไม่กล้าบอกรักรักแต่ไม่กล้าหลอกรอเวลาให้เธอเกินไปอยากพูดต้องทำยังไง พูดคำง่ายๆสุดท้ายก็ลำบากยากยากเก็บไว้ข้างในปากคิดคิดคิดถึงมากอยากพู ดแต่ว่าเกรงใจ ตัวคนเดียวมันเปลี่ยวเกินไป อยากมีเธอมาอยู่ใกล้ๆจะบอกความจริงกับเธอยังไงไม่รู้ร้องได้ไหม เธอต้องแอบเพ้อ อีกเท่าไร เธอต้องแอบฝัน ไป อีกแค่ไหน เธอต้องแอบคิดไปสักเท่าไรจะมีทางไหนที่ฉันกล้าบอกบอกสิ่งที่คิดและเผยคำตอบว่ามีใครตรงนี้มันแอบชอบเธอ น่ารักมากเลย มุมเดิมที่ฉันเฝ้ามองคอยคอยให้เธอหันมารอเวลามันช้าเกินไปอยากพูดต้องทำยังไง ก็ตัวคนเดียวมันเปลี่ยวเกินไป อยากมีเธอมาอยู่ใกล้ๆจะบอกความจริงกับเธอยังไงไม่รู้ร้องได้ไหม เธอต้องแอบเพ้อ อีกเท่าไร เธอต้องแอบฝัน ไป อีกแค่ไหน เธอต้องแอบคิดไปสักเท่าไรจะมีทางไหนที่ฉันกล้าบอกบอกสิ่งที่คิดและเผยคำตอบว่ามีใครตรงนี้มันแอบชอบเธอ ขอเสียงคนแอบชอบกันได้ไหมฮะ น่ารักจริงๆน่ารักจริงๆ ข้างบนโบกไม้โบกมือให้หน่อยฮะน่ารักมากขอบคุณครับว่าไงตรงนู้นว่าไง อ่า ช่วยกันร้องตามนะฮะ ตัวคนเดียวมันเปลี่ยวเกินไป อยากมีเธอมาอยู่ใกล้ๆจะบอกความจริงกับเธอยังไงไม่รู้ จะต้องแอบเพ้อ อีกเท่าไร จะต้องแอบฝันไป อีกแค่ไหน จะต้องแอบคิดไปสักเท่าไรจะมีทางไหนที่ฉันกล้าบอกบอกสิ่งที่คิดและเผยคำตอบว่ามีใครตรงนี้ดังๆของเราหนึ่งว่าจะต้องแอบ มา เธอต้องแอบฝัน ไป อีกแค่ไหน เธอต้องแอบคิดไปสักเท่าไรจะมีทางไหนที่ฉันกล้าบอกบอกสิ่งที่คิดและเผยคำตอบว่ามีใครตรงนี้มันแอบชอบเธอ ขอบคุณครับ ยังมีแรงกันอยู่ไหมครับผม มีแรงนะฮะ พร้อมไหมฮะ หลังจากนี้มันมาก ๆ เลยนะ อยากฟังใครอยากฟังใครต่อไป พี่ฮันมาละอยากฟังใครต่อไป วันนี้มากับพี่ชายครับ พร้อมแล้วไปมันกันพี่ฮันพี่แกงครับผม